เห็นแสงไฟไหมครับ ตอนแรกผมนึกว่าแสงดาวนะ แล้วก็นึกว่าแสงเดือนด้วยนะครับ แต่สังเกตดูดีๆ ข้างๆ มันจะมีไฟระยิบระยับอีกดวงหนึ่งนะครับผม เมื่อกี้นี้ไอ้ไฟดวงขาวๆ เนี่ย มันลอยไปลอยมา เอ้า ดับไปละ เหลือแต่ไฟดวงเล็กๆ นะครับ เนี่ย กระพริบกระพริบ เห็นไหม ไฟอะไรอะ ยังกระพริบอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะนอนสังเกตดูเรื่อยๆ ดูว่าไอ้ไฟดวงนี้นะครับ มันจะลอยห่างออกไป หรือมันจะหายไป หรือมันจะดับไปนะครับ มันกระพริบแปลกมาก